กระทรวงศึกษาธิการนะคะได้หารือร่วมกับคณะกรรมาธิการการศึกษาและกีฬาสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะคะถึงแนวทางการดำเนินงานในการปฏิรูปการศึกษาให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะ พลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาใส รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยดร.กฤษณพงศ์กีรติกรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการและผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการประชุมหารือร่วมกับนายตวงอันทชัยประธานคณะกรรมาธิการการศึกษาและกีฬาสภานิติบัญญัติแห่งชาติถึงแนวทางการดำเนินงานร่วมกันในการปฏิรูปการศึกษาให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันเพราะที่ผ่านมาผลการศึกษาของประเทศยังไม่เป็นที่น่าพอใจมากนักจากการหารือครั้งนี้กระทรวงศึกษาธิการได้รับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะข้อแนะนำเพื่อนำมาเป็นแนวทางแก้ไขปรับปรุงการปฏิรูปการศึกษาให้ดีขึ้น ซึ่งประเด็นการหารือในมีหลายประเด็นนะคะโดยประเด็นที่สำคัญที่หารือในระยะกลางและระยะยาวมีทั้งหมดสี่เรื่องคือ หนึ่ง การปฏิรูปอุดมศึกษาและอาชีวศึกษา สอง การปฏิรูปการศึกษาขั้นพื้นฐาน สาม การปฏิรูปการกีฬา และ สี่ แนวทางการปฏิรูปการศึกษาโครงสร้างหลักสูตรการเรียนการสอนการวัดผลประเมินผลเป็นต้น นอกจากนี้ค่ะคณะกรรมาธิการยังได้เสนอแนะเรื่องปัญหาการสอบแอดมิชชั่นการรับตรงและสอบตรงซึ่งอาจจะมีการปรับสัดส่วนการรับแต่ต้องทำการศึกษาผลดีผลเสียและความคิดเห็นของมหาวิทยาลัยค่ะ
ทางองค์กรหลักองค์กร พร้อมพรั่งพอสมควรนะครับเพราะว่า กรรมาธิการเองเขาก็คิดเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน ก็คล้ายๆกันว่าเอ๊ะมันควรจะต้องมีการปรับไหมโครงสร้างในเรื่องของอุดมศึกษาในเรื่องของอาชีวะ หรือว่าสภาการศึกษาก็มีแนวความคิด ลักษณะเดียวกันแต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่ว่าเป็นข้อยุติว่ามันจะต้องแยกหรือว่าอะไรแบบนั้นเพียงแต่ว่าอยู่ในขั้นตอนของการศึกษาแล้วก็เอามาดูกันว่า มันควรจะเป็นอย่างไรใช่ไหมฮะ
ก็คือก็คือแนวทางหลักๆก็คือแนวทางมองเห็นไปในทิศทางเดียวกันใช่ไหมครับว่า
ก็
อาจจะต้องมีการปรับ
ก็แบบนั้นเท่าที่เท่าที่ฟังจากคณะกรรมาธิการนะ
ครับ ครับ
แต่ว่าอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่อะไรอย่างเงี้ยมันคงต้องมาการต้องมามาคุยกันอีกทีนึง
ครับ ครับผม
นะฮะ
แล้วอย่างเรื่อง Ad- admission เห็นมีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ก็มี ยกปัญหาคือทางทาง กรรมาธิการก็ยกปัญหาในเรื่องของการ รับตรงการ รับสอบเป็นส่วนกลางใช่ไหมฮะที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สอบกลาง สอบกลางก็คือ admission แล้วก็มีรับตรงแล้วก็มีสอบตรงอะไรแบบนี้ว่าแต่ละประเภทเนี่ยมัน มันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรเราควรจะปรับสัดส่วนยังไงไหม admission เนี่ยที่ว่า ทุกคนสอบเหมือนกันหมด ก็จะได้ในระดับพื้นฐาน แต่ว่าถ้าจะไปเอาเปอร์เซ็นต์ admission สูง ก็อาจจะได้คนที่เข้าไปเรียนในบางคณะที่ไม่ตรง ถูกไหมฮะอย่างเช่น สมมติว่าคณะวิทยาศาสตร์ คณะวิศวะ แต่ว่า admission เนี่ยมันมันมีทุกกลุ่มสาระถูกไหม ก็บางคนอาจจะเก่งทางด้านสังคม แต่ก็ทำคะแนนพวกนี้ได้สูง อาจจะ เข้า แล้วก็เข้าไปเรียนแล้วก็อาจจะไม่ผ่าน อะไรแบบเนี้ยอาจจะต้อง retire ออกมา ก็อันนี้คุยกันว่ามันควรจะมีการปรับสัดส่วนหรือเปล่า แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับสถาบันเขาอยู่แล้ว ถูกไหมฮะ แต่ละมหาวิทยาลัยก็มีสิทธิ์ในการที่จะ ที่จะเลือกด้วยตัวเองอยู่แล้ว
ที่ต้องปรับสัดส่วนนี่หมายถึงปรับสัดส่วนอะไรคะ
สัดส่วนหมายถึงว่าอาจจะ admission ส่วนหนึ่ง รับตรงส่วนหนึ่ง หรือว่า สอบตรง ส่วนหนึ่ง หมายถึงว่าอย่างนี้
แอดห้าสิบรับตรงห้าสิบ
ผม ผมก็ไม่เคยสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะ แต่ถ้าที่ฟังดูเนี่ย หมายถึงว่า admission เนี่ยสมมติคะแนนร้อยหนึ่งที่จะเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยอาจจะเอา admission เนี่ยมาสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์สมมุตินี่เป็นตัวเลขสมมุตินะ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นรับตรงสอบตรงอะไรของเขาเนี่ย เพื่อให้มันตรงกับความต้องการของ ของคณะ
และอยากจะให้เน้นไปทาง
หรือของมหาวิทยาลัย
admission หรือว่ารับตรงมาก
ไม่รู้อันนี้อันนี้ขึ้นอยู่แต่มหาวิทยาลัยครับ ขึ้นอยู่แต่ละมหาวิทยาลัย ไม่ไม่เราไม่ได้ไปกำหนด เพียงแต่ว่าเรามาพูดคุยว่าในแต่ละแบบเนี่ย มันมีข้อดีข้อเสียนะ บางบางนี้ข้อดีของมันก็มี แต่ข้อเสียก็มี
สำหรับประเด็นการปรับลดสัดส่วนของการใช้ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ โอเน็ต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเห็นด้วยค่ะ เพราะจะลดภาระการออกข้อสอบของสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ หรือสทศ ซึ่งปัจจุบันนักเรียนจะต้องสอบทั้งหมด แปด กลุ่มสาระ สทศ อาจจะจัดสอบเฉพาะ สี่ วิชาหลักเท่านั้น ส่วนวิชาอื่นเช่นสังคมศึกษา หน้าที่พลเมือง สุขศึกษา อาจให้โรงเรียนเป็นผู้วัดและประเมินผลเองในรูปแบบที่หลากหลายกันไปค่ะ
คือตอนนี้โอเน็ตเนี่ยมันสอบแปดกลุ่มสาระวิชาถูกไหมมีตั้งแต่คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษ รวมทั้งพละศึกษาสังคมอะไรมันรวมอยู่ทั้งหมด คราวนี้ปัญหาคือโอเน็ตเนี่ยมันสอบเหมือนกันทุก ทุกทุกโรงเรียนใช่ไหมฮะ เป็นการหนึ่งเป็นการลดภาระด้วยนะลดภาระของสทศที่จะ ออกข้อสอบโอเน็ตเพราะว่า น้องก็คงเคยได้ยินในข้อสอบแต่ละปีเนี่ยที่ออกมาเนี่ยบางครั้งเด็กเอามาโพสต์ขึ้นอินเทอร์เน็ตมาขึ้นในเว็บบอร์ดว่าข้อสอบข้อนี้ออกไม่ดีหรือว่าคำตอบมัน ส่วนใหญ่ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นข้อสอบในส่วนของสังคมเกือบทั้งนั้น มันไม่ใช่ข้อสอบคณิตศาสตร์ไม่ใช่ข้อสอบอังกฤษไม่ใช่ข้อสอบวิทยาศาสตร์หรืออะไรพวกนั้น ใช่ไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เห็นว่า โดยที่ไอ้ข้อสอบพวกนี้มัน มันไม่ได้เป็น หนึ่งเราอาจจะไม่ได้มองว่าเป็นวิชาหลักมากนัก นั้นเราก็จะให้โอเน็ตเท่านั้นเองที่เข้ามาดูแลในวิชาหลักสี่กลุ่มสาระ
มีอะไรบ้างสี่กลุ่มมี
ก็จะมีวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์อังกฤษ แล้วก็
ภาษาไทย
อ่าภาษาไทย นะส่วนที่เหลือเป็นสังคมเป็นอะไรอ่ะน้องเคยสอบมาแล้วป่ะ เป็นพละศึกษาเป็นอะไรพวกนี้ก็ให้โรงเรียนเขาสอบเอง อันนี้คือหลักการ
เพื่อป้องกันด้วยหรือเปล่าคะว่า
หนึ่งลดภาระของสตสด้วยนะไม่ต้องไปโอ้โหออกทั้งแปดกลุ่มสาระ ก็ให้โรงเรียนเขารับผิดชอบไปในกลุ่มสาระที่อาจเขาอาจจะใช้ข้อสอบพื้นถิ่นของเขาก็ได้ นักเรียนที่อยู่อีสานออกวิชาสังคมหรือวัฒนธรรมที่มันสอดคล้องกับภูมิภาคเขาภาคใต้ภาคเหนือ มันก็จะสามารถที่โรงเรียนเขาจะสามารถที่จะไปคิดข้อสอบที่มันเหมาะสมกับเด็กเขาได้ถูกไหมฮะ แต่ในในข้อสอบพวกวิชาวิทยาศาสตร์อังกฤษอะไรพวกนี้มันกลางๆอยู่แล้วทุกทุกพื้นที่มันก็ต้องสอบเหมือนกัน